รถไฟฟ้าที่ขึ้นชื่อว่าตอนออกป้ายแดงรอกันนานเป็นปีของแท้ต้องรุ่นนี้เลยค่ะกับ MG EP ปี 2021 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว EP ธรรมดานะ ยังไม่มีแผ่นปิดหน้าเครื่องนะคะ ยังไม่มีตัวกรอง PM 2.5 และยังไม่มีแหลกหลังคา แต่ชาร์จ 1 ครั้งได้ประมาณ 380 โลเท่ากัน คันนี้เป็นบอดี้สีดำปี 21 เลขไมล์60,000 ค่ะ ใครที่อยากจะได้รถไฟฟ้านะคะ คันนี้มือ 2 หน้าป้ายอยู่ 587 ไม่ขายใครจัดไฟแนนซ์เอาไปเลยค่ะ 500,000 นะคะ 559,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ 587 ไม่ขาย แต่ขอเฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ ข้างในสภาพให้ 90%ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถไฟฟ้าแท้ 100%ชาร์จ 1 ครั้งไม่ได้ 300 กว่าโล ความอเนกประสงค์ของเจ้า EP ที่หลายๆค่ายหลาย ๆ ตัวทำไม่ค่อยได้ก็คือในเรื่องของเจ้าคันนี้เนี่ย ด้านหลังเขาสามารถวางถุงก๊อฟได้ในแนวขวางนะคะ เป็นแบรนด์เดียวแรก ๆ เลย แล้วก็ต้องบอกเรื่องของความเสถียรภาพยกให้จริง ๆ เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าป้ายแดงเนี่ยรอนานมีการรอรายผลิตมีการทดสอบสมรรถนะกันนานเป็นปีๆ ใครที่ออกรุ่นแรกปี 20 21เนี่ยบอกเลยว่าได้รอรถกันเป็นปีแน่นอน แล้ววันนี้ป้ายแดง 707,000ก็จริงไม่มีขายแล้วนะคะ เหลือแค่มือ 2 เท่านั้น วันนี้อยากได้รถไฟฟ้าผ่อน 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญาไม่ถึง 10,000 เอาคันนี้ไปขับได้เลยนะคะ คันนี้ทะเบียน 4728 นะคะ ก็ใครเครดิตดีสามารถออกรถเริ่มต้น 0% ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะเครดิตดีรายได้พอมีสิทธิ์ออก 0%ได้นะคะ กับราคาสุดพิเศษนะทุกคนนะ 559,000 บาทผ่อน 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะ